สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับพบกับทีมงานนะครับเพจบ้านพระเครื่องเมมโมรี่ by ราชสีห์เมืองปทุมนะครับวันนี้หยิบเอา signature นะครับของนะครับทองคำวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าเงินไหลมานะครับออกตอนปี 2560 เงินไหลมานะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่หลวงพ่อรวยได้ปลุกเสกในพิธีนะครับก่อนมรณภาพนะครับสวยงามมากๆนะครับแท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกในพิธีปลุกเสก3วาระนะครับผมเงินไหลมาออกปี 60 นะครับทองคำสร้างแค่39 เหรียญนะครับสร้างแค่39 เหรียญเงินไหลมาปี 60 เหรียญนี้เลขโค้ดเบอร์ 15 เป็นเลขบวชวันเกิดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเลขที่เลขสวยเลยนะครับใครเกิดวันที่ 15 หรือว่าใครชอบนะครับวันที่ 15 นะครับก็สนใจทักมานะครับสอบถามได้นะครับที่บ้านพระเครื่องเมมโมรี่ by ราชสีห์เมืองปทุมนะครับ signature ครับรุ่นสุดท้ายนะครับที่หลวงพ่อรวยปลุกเสกในพิธีก่อนมรณภาพเงินไหลมาปี 60 ครับ